สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยผมปานกันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ฮะเราจะมารีวิวชุดเกราะระดับพระเจ้าในMinecraft กันนะครับ ซึ่งเป็น Minecraft 1.16 นั่นเองนะครับผม ซึ่งชุดเกราะนี้นั้นก็ ทำมาก็เป็นชุดเกราะNetherite นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ดาบด้วยเหมือนกันนะครับ ดาบก็ enchant แบบเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะให้ได้นะครับ ชุดเกราะนี้นั้นมีแบบความแข็งแกร่งมาก เดี๋ยวผมนั้นจะสมมุตินะว่านี่ผมจะตกจากที่สูงนะครับคุณผู้ชม เนี่ยสมมุติจะตกประมาณนี้คุณผู้ชม ซีจะตายไหม อ้าวตกลาวาเฉย ไม่ตกโดนพื้นนะ เกราะนี้นั้น enchant แบบเยอะที่สุดในโลกนะครับผมที่เคย enchant มานะ เดี๋ยวเราขึ้นไปสูงกว่านี้หน่อย อันนี้ผมใช้โหมด Survival นะครับ จะใช้คำสั่งNB นะครับ นี่ฮะลดเลือดลดแค่3หลอดเองนะครับ ขึ้นไปสูงมากนะครับ ต่อไปเราจะขึ้นสูงกว่านี้อีกครับ ว่าเลือดมันจะลดเหลือเท่าไหร่นะครับ เราเลือด regen ก่อนนะ เลือดค่อนข้าง regen ช้านะ โอเค ตอนนี้ regen เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมว้าวโอ้โห เกือบตาย ขึ้นมาสูงมากคุณผู้ชม คือแบบ มันก็ยังไม่ตายอยู่ดีนะครับ ไม่มีใครแบบขึ้นสูงได้ขนาดนั้นหรอกคุณผู้ชม ซึ่งมันก็ค่อนข้างสูงมากนะครับ ตะกี้นี้ขึ้นแบบเหนือก้อนเมฆอะยังไม่ตาย คือแบบ โอ้โห my god คือจะโหดไปไหนนะครับคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวทิ้ง Apple Enchant ไปเลยว่า มันไม่ต้องใช้อีกแล้วคุณผู้ชม ใช้แล้วมันก็โกงอย่างเงี้ยดู มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์เอฟเฟกต์ก่อน นะครับ โอเค ตอนนี้ผมเคลียร์เอฟเฟกต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนมาเดี๋ยวผมมาทดสอบกับ creeper ดูนะครับ เลือดลดได้ครึ่งหลอดนะครับ เป็นอะไรที่โอเคมากนะครับ คือแบบ โดนตรงตัวยังไง คือแบบยังไงก็ไม่ตายนะครับ เนี่ยเอาใหม่นะ แบบโหดมากนะครับ ว้าวว้าว ว้าวโอ้โห ดีนะบินทันไม่งั้นแบบตายแน่นะครับ โอเค โอ้ creeper ต่อไปก็คือการยิงธนูใส่ตัวเองดูนะครับ มันเลือดมันจะลดเท่าไหร่ ไหนดูซิ ดูซิ ดูซิ โอ้โห เลือดไม่ลดเลยนะครับ ธนูกากมาก โอ้ ไป ผมพาไปทดสอบกับ Iron Golem ดูนะครับ ว่ามันจะ ดีแค่ไหนนะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราผมขอ summon Iron Golem ก่อน ก็ GOLEM นะครับ ก็ ตื้อตื้อตื้อปึ๊บ โอเค Iron Golem มาแล้วนะครับ ก็ตบหนึ่งที ลดทีละครึ่งหลอดนั่นเองนะครับ สำหรับ Iron Golem เนอะ โอเคเรียบร้อยได้เหล็กมาแล้ว แล้วแบบชุดเกราะจะพังง่ายนิดนึงนะครับคุณผู้ชม ผมต้องฟาร์มเวลก่อน มาครับผมก็ไม่ทันนะครับ โอ้ยกดตาผิดอีก โอเคตอนนี้มันน่าจะซ่อมชุดเกราะผมแล้วนะครับ ถ้าแบบคุณไม่อยากอะไรมากก็เดี๋ยวนะ เอาแอนวิลมานะครับ <coughs> ก็ปรับเป็นครีเอทีฟเลยก็ได้นะครับ โอเคปรับเป็นครีเอทีฟแล้วก็นี่ก็เอาถอดชุดเกราะออกมาให้หมด ทุย โอเคเอ้า เอาโยนทิ้งไปโอเคก็ ให้คุณนั้นเอานี่เอามาชาร์จกับ ก็มันก็จะได้ชุดเกราะที่มันแบบ ไม่พังแล้วนะครับโอเค มา <coughs> แต่ผมนั้น ทดสอบอะไรอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมก็คือการ อะไรนะ ยิงธนูละมั้งคุณผู้ชมน่าจะยิงธนูการยิงธนูของ skeleton นะครับ อ้าวบินไม่ได้อีกแล้ว โอ้โห โอเคกินข้าวก่อน ซึ่งระเบิดก็ทำอะไรผมไม่ได้เลยนะครับโอเคก็ถือว่าดีเลย ต่อไปนั่นก็คือ Wither นั่นเองนะครับการสู้แบบ Wither อย่างนี้ค่อนข้างยากหน่อยนะครับ ผม give พวกข้าวก่อนนะครับไม่งั้นสู้ Wither ไม่ได้นะเอาเป็น KD ชื่อยาวมากนะครับ โอ้เต็มตัวหมดแล้ว แค่นี้แหละที่เหลือก็ น่าจะมีลาวาไม่มีลาวาโอเคไม่เป็นไรคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผม summon Wither ก่อนเลยดีกว่า SUMMONITHER นะครับ นี่ฮะเราก็ summon Wither แล้วเดี๋ยวเรามาช่วยฆ่า Wither กัน มาแล้ว Wither มาแล้ว Wither มาแล้ว ถอยห่างก่อนนะครับคุณผู้ชม เย้ Wither มาแล้วโอ้ โอ้โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อย ผมจะแตกก่อนไหมเนี่ย เลือดเลือดเลือดรีรีเร็วๆเลือด เลือดมันไม่รีคุณผู้ชมครับ เลือดมันรีไม่ทันแล้วเวรกรรมเวรกรรม เวรกรรมเดี๋ยวเดี๋ยวขอพักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม โชคร้ายเพราะว่าผมปรับเป็นโหมด hard เอา โหมด easy เอาโหมด normal งั้นไม่รอดแน่ มาเป็น survival มามา oh my gosh เรียบร้อยฮะ ตายเป็นที่เรียบร้อย โอ้ เลือดไม่ยอมรีนะครับ โอเค Wither อยู่ตรงไหน Wither อยู่ตรงไหน Wither โอ้ มันก็ยังไม่ใช่ระดับพระเจ้าขนาดนั้นคุณผู้ชม เดี๋ยวผมต้องไปหา Wither ก่อน ตอนนั้นผมสู้รบกับ Wither ตรงไหนจำไม่ได้ อ่ะ summon ใหม่ไปเลยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชม เอ้าทำไม summon ไม่ได้ มอนเอ ตึ๊ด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 โอเคไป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  เอาเลยยิงเลยยิงเลย ยิงยิงยิง ยิง อ้าวไปไหนไปไหน Wither อ้าว Wither ไปนู่นแล้ว Wither ไปนู่นแล้วไปตรงนู้นแล้วหายไปแล้ว เดี๋ยวผมต้องรีบไปหา Wither ก่อนไม่งั้นคือมันจะโกงไปโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มันไม่ค่อยกันพวกเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม อ๋อเต็มหน้าเต็มตาเต็มหน้าเต็มตา โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูยิงดูยิงมีการหลบมีการหลบอ้อ โหไม่น่าเอา เลือดมันไม่มีมันเลือดมันไม่รีเลยเหรอ Hello world อ้าว Wither หาย Wither เพิ่งไปสิ อ้าว มองไม่เห็นผู้ชมมันมองไม่เห็นแล้วนะ ไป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  โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย Wither ตายหรือยัง Wither ไม่ตาย Wither เลือดเท่าไหร่อ่ะ no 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 Wither เหลือเลือดเท่าไหร่ โอ้โหโอ้โหเต็มหน้าเต็มตาเต็มหน้าเต็มตาตอนนี้ โอ้ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอรีเลือดก่อน โอ้โห ยิงอะไรนักหนายิงอะไรนักหนา โอ้โหจะมันยิงเดี๋ยวโอ้ gosh gosh เลือด โอ้ my god โอ้ my god แต่เดี๋ยวแป๊บนึงคุณผู้ชม ผมว่าไม่น่ารอดว่ะ คือแม่อย่างนี้ไม่รอดอยู่แล้ว อ่ะ จัดแอปเปิลทองมาเลย คอยดู คราวนี้แหละ น่าจะรอด อยู่มั้งนะ เร็ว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  ตอนนี้ผมมาแล้วแล้วแล้วพร้อมแล้วจ้า พร้อมแล้วจ้า พร้อมแล้ว มาสิ มาสิ มาสิลงน้ำ ลงน้ำ ทุกคนครับ Wither ลงน้ำแต่โอ้ยโอ้ย Wither Skele Wither Skele โอ้โอ้ โอ้โอ้นี่ตาย Wither Skeleton กูจะยิงถึงมันโอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหดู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  ดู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  ดูโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหดูมันโอ้โอ้โห โกงชิบเป็นโอ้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  โอ้ไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้โอ้ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วไปกันแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินสิฟ้า กินแอปเปิลว่ะเป็นไรวะเกมแม่ง bug เหรอวะไอหมูเอ้ย ถ้าแบบชีวิตจริงผมน่าจะตายไปแล้วแหละนะเกาะผมจะพังนะ ตีตีไปแล้วผมก็ไม่เห็นเลือดมันด้วยโอ้ยกินแอปเปิลสิฟ้า คือว่ายน้ำแล้วก็กินของโอ้โอ้โอ้ย ตายสักตาย ตายสักทีตายสักทีตายสักทีตายตายตาย ตายสักทีเถอะไม่ไหวแล้ว ช่วย regen ก่อนโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้โหหายไปเลยโอ้มาอีกมามาครับมาโอ้ โอ้ อืมอืมตายสักทีโอ้โห โอ้โห ของเต็มอีก สุดท้ายเราก็ได้ Nether Star มาแล้วนะครับเออ มันก็ไม่ได้ระดับพระเจ้าขนาดนั้นนะเนอะ มันก็ต้องแบบผมนี่แบบสู้แบบเต็มหน้าเต็มตานะแต่ทีนี้คือแบบไม่หลบอ่ะมันก็เลยยากหน่อยนะครับคุณผู้ชมโอเคขนาดผมสู้ในโหมด easy นะเนี่ย เนี่ยเอาไม่ใช่ไอ้โหมด normal กรอบผมจะพังเลยนะครับเออ เป็นอะไรที่แบบโอเคโอเคโอเคแต่พวกม็อบอย่างเงี้ยทำอะไรผมไม่ได้คุณผู้ชม พวกม็อบแบบเนี้ยเช่นแบบคลิปปง creeper ซอมบงซอมบี้ทำอะไรไม่ได้นะครับ เช่นไอ้บอสที่มันใหญ่ๆเช่น Ender Dragon Wither อะไรอย่างเงี้ยทำอะไรได้แน่นอนนะครับ ตายมาแล้ว2รอบนะ โอ Nether นะครับคุณผู้ชมโอเคคลิปนี้เพียงพอเท่านี้ก่อน